ก็วันก่อนได้ไปเดินเล่นตามห้างเครื่องขายกีฬาร้าน Decathlon แล้วไปเจอจักรยานรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆครับ รวมทั้งมีเพื่อนๆที่ปั่นด้วยกันสายจักรยานเขาส่งมาถามว่ารุ่นนี้เป็นยังไงบ้างก็เลย ไปถ่ายเจาะมาให้ดูครับว่าจักรยาน ฟูลซัส Rockrider ที่ขายอยู่ที่ Decathlon อุปกรณ์ที่ให้มากับราคาคุ้มค่าไหม ติดตามชมครับ ก็ไปเดินชม เดินวนๆเวียนๆอยู่น่าจะเกือบชั่วโมงครับ ไปดูส่องรายละเอียดว่ามี อะไรอะไรบ้าง งบประมาณ สิ่งที่ได้เป็นยังไงเกรดอะไรระดับไหนตัวเฟรมการเชื่อมอะไรเป็นยังไง ก็เอามาฝากกันเพราะว่าเรื่องของเรื่องคือตัวนี้ราคาที่ร้าน Decathlon เขาขายอยู่ที่ สี่หมื่น บาทครับ สี่หมื่น บาทฟังดูเหมือนจะสูงสำหรับบางคนครับเหมือนแล้วก็เหมือนจะเอ้ยไม่แพงสำหรับบางคนกับสิ่งที่ได้ครับ ผมก็บอกว่าราคามันกลางๆในระดับที่สำหรับคนที่มองจะซื้อรถ full sus แบรนด์ชั้นนำเนี่ยก็จะราคาน่าจะทะลุนู่นเลยครับ แปดหมื่นแสนเลยครับ แต่ว่าตัวนี้ราคา สี่หมื่น ถูกกว่าแบรนด์ชั้นนำครึ่งหนึ่งแต่ก็ต้องดูครับว่าสิ่งที่ได้มามันคุ้มค่าไหม ก็เลยเจาะรายละเอียดมา ให้ฟังครับว่าสิ่งที่ได้กับเฟรมตัวนี้กับรถรุ่นนี้มันคุ้มค่าเงินของเพื่อนๆไหมครับ ส่วนจะสนใจซื้อไม่ซื้ออันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับว่าคุ้มค่าไหมเพราะว่าความคุ้มค่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ มาเจาะให้ฟังกันว่าสิ่งที่ได้มาในราคาเนี้ยได้อะไรมาบ้างครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยที่ผมทราบข้อมูลมานะครับ มันเป็นเฟรม All Mountain นะครับ แล้วก็ที่มาเมืองไทยตอนนี้ Decathlon บ้านเรามีอยู่ไม่กี่สาขา แล้วก็เท่าที่ทราบรู้สึกจะลงสาขาละคันสองคัน แล้วก็แต่ละคันก็จะมีไซส์ไม่เหมือนกันด้วย เพราะฉะนั้น ถ้าใครสนใจ อาจจะซื้อก็ ต้องสอบถามว่าแต่ละสาขามีไซส์ไหนบ้าง เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะขี่ไซส์ไม่เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูไซส์ที่เขา recommend นะครับ ไซส์ที่เขา recommend มา ก็คือ จริงเขาจะแปะไว้ที่เฟรมเลยว่าไซส์ S M L L เหมาะสำหรับความสูงเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่นะครับ อันนี้ผมเอามาให้ ดูแล้วกันครับ เผื่อใครขี้เกียจไปเดินอ่านดูคือหาข้อมูลไปก่อนแล้วก็ไปหลับตาจิ้มอีกทีหนึ่งชื่อยี่ห้อของ Decathlon ก็จะเป็นยี่ห้อ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Rockrider ชื่อรุ่น เอ เอ็ม หนึ่งร้อย เอส นะครับ ไซส์ที่เหมาะสมสำหรับ ความสูงของแต่ละคนนะครับ ไซส์ S เขาแนะนำไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตรนะครับ ไซส์ M จะแนะนำไว้ที่คนที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรนะครับ จากนั้นไซส์ L ก็จะแนะนำไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่เซนติเมตรนะครับ อันนี้คือความสูงนะครับ ส่วน เอ็กซ์ แอล ก็จะแนะนำสำหรับผู้ที่สูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ก็ไปลองเลือกดูลองเช็คดูว่าตัวเองสูงเท่าไหร่ แต่ถ้าใครที่สูงขอบเลยเลือกได้สองไซส์ครับ อย่างเช่นสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยขี่ M ก็ได้ ขี่ L ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ชอบครับ แต่อย่างผมเนี่ย ถ้าสูงผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็ต้องต้องไป L สถานเดียวนะครับสำหรับ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้นะครับ หรือว่าใครตัวสูงสัก หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เอ็กซ์ แอล อาจจะหายาก ไซส์ L หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ก็ขี่ได้ครับ อยู่ที่ใครแล้วต้องลองดูเพราะว่ารถยุคใหม่เนี่ยท่อบนมันจะยาว มาดูตัวเฟรมแล้วกันครับ ตัวเฟรมเนี่ย ตัวเฟรมเป็นเฟรมอะไรยังไง เป็นเฟรมเกรด All Mountain ครับ ช่วงยุบหลังนะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบมิลลิเมตรนะครับ ระบบเฟรมก็เป็นบูทและ เป็นบูทก็คือดุมระยะดุมหลังจะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แกนขนาด สิบสอง มิลนะครับ องศาคอเป็นยุคใหม่เลยก็คือยุคนี้ก็คือ หกสิบ หก องศา เดี๋ยวนี้รถรถยุคใหม่ Trail Enduro All Mountain ก็จะประมาณนี้หกสิบหก หกสิบห้า หกสิบเจ็ด อยู่แถวนี้องศาคอก็จะลองอ่าจินตนาการครับ องศาคอถ้าเลขมากมันจะชัน ถ้าเลขน้อยมันจะแหงนไปหน้า มันจะยื่นไปหน้า ก็มันมีเหตุผลของเขาที่เขาออกแบบเพราะว่าองศาคอแต่ละแบบจะขี่ต่างกันนะครับ จะจะไม่มีอะไรดีกว่า แต่จะออกแบบมาสำหรับรถประเภทให้เหมาะกับการใช้งานครับ อย่างตัวนี้เป็น Trail เป็น All Mountain ก็ หกสิบหก ก็จะแหงนไปหน้าหน่อย เน้นขี่ลงมากกว่าปั่นขึ้นนะครับ มีข้อมูลด้วยว่าเฟรมเปล่านะครับเป็นตัวนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ เฟรมเปล่าไม่รวม ไม่รวม accessory คือไม่รวมแกนล้อเป็นเฟรมเลย ไม่รวมโช้ค แต่ว่ารวมพวกน็อตจุดหมุนอะไรทุกอย่างครับ หนัก สองจุดเจ็ด ถ้ารวมโช้คเข้าไปใส่โช้คไปโช้คเนี่ยผมให้กลมๆเลย สี่ร้อย กรัม ห้าร้อย กรัม ให้ ห้าร้อย กรัมเลยก็ประมาณหนัก สามจุดสอง ครับ เฟรมรวมโช้ค ก็ถือว่าเบาระดับมาตรฐานสำหรับเฟรมอลูมิเนียมเกรด All Mountain นะครับ โช้คหน้าที่ได้ก็จะได้ RockShox สามสิบห้า มานะครับ เป็นรุ่นที่เขานิยมติดรถมาเพราะว่าไม่แพง แล้วก็น้ำหนักมันเยอะหน่อย แต่ว่าตัวเนี้ยให้ช่วงยุบ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่เป็นตัวที่เป็นตัวติดรถก็เลยไม่มีขีด ขีดให้เราดูระยะแสกมาเราต้องวัดเองนะครับ ก็คือจะไม่เหมือนตัวที่ขายทั่วไปนะของ RockShox RockShox ปกติเนี่ยโช้คก็จะมีขีดให้เราดูระดับการเซตช่วงยุบมาให้ครับ โช้คเป็นโช้คลมมาตรฐาน แกนโช้ค สามสิบห้า มิล รู้สึกได้ในสเปคนะผมส่องไปดูในสเปคคือเอา serial แล้ว search ในเว็บไซต์ของ RockShox ครับ ได้ Debonair มาด้วย แต่ว่าแน่นอนเป็นตัวติดรถเนี่ยมันก็จะไม่มีสติ๊กเกอร์ไม่มีอะไรทั้งสิ้นครับ เพราะว่าเขาต้องการลดต้นทุนให้ให้มาเพื่อประกอบรถเท่านั้นครับ ก็เลยไม่มีไม่มีทั้งขีดบอกอ่าขีดบอกระยะแสกไม่มี สติ๊กเกอร์เดบอนแอร์อะไรทั้งสิ้นครับ ก็เป็นโช้คดิบๆเลย แต่ว่ายังมี compression แล้วก็ rebound มาให้นะครับ ยุบ ร้อยห้าสิบ ร้อยยี่สิบเก้า offset สี่สิบสี่ นะครับ ก็คือมาตรฐานของยุคนี้นะครับ โช้คหลังที่ได้ จะเป็นโช้คหลัง Manitou Macleod อ่านผมไม่รู้ออกเสียงถูกไหมก็เดี๋ยวถ่ายรูปไปดูกันครับว่ามันจะ เขียนประมาณนี้ ก็จะเป็นโช้คลมนะครับ มี compression มี rebound จะเป็นโช้คที่ รองรับรีโมทเพราะมี มีร่องสำหรับใส่สายรีโมทแต่ว่าเขาไม่ใส่มาให้เพราะว่าพวกรถ รถ trail พวกเนี้ยตัวก้านรีโมทมันกินพื้นที่ไปแล้ว มันเป็นพื้นที่มันใช้รีโมท dropper seat post ไปแล้วครับ มันก็เลยเขาเลยคงไม่ใส่ให้ แต่ปรับมือได้ยังมีก้านให้ปรับมืออยู่ เพราะว่าเราไม่ค่อยล็อกโช้คกันอยู่แล้ว เราเปิดฟรีกันอยู่แล้วครับ เลยรีโมทเลยไม่จำเป็นเท่าไหร่สำหรับพวกรถแนวนี้นะครับ ก็โช้คที่ให้พอเป็น Manitou ตัว Macleod เนี่ยให้โช้คความยาว eye to eye ร้อยเก้าสิบ ช่วงยุบ ห้าสิบเอ็ด มิล ช่วงประมาณ สอง นิ้ว กับช่วงยุบตัวเฟรม หนึ่งร้อยสี่สิบ อัตราทดก็น่าจะประมาณ อัตราทดเดี๋ยวค่อยค่อยคุยกัน แต่ไว้ว่าให้เราทราบกันว่าการคิดอัตราทดของเฟรมเนี่ย มันดูจากช่วงยุบของโช้คแล้วช่วงยุบของเฟรมจะผ่านกันอย่างตัวเนี้ย ช่วงยุบของ เฟรมมัน ร้อยสี่สิบ มิลนะครับ ผมหารด้วยช่วงยุบของโช้ค ห้าสิบเอ็ด มิล ก็ได้ สองจุดเจ็ดสี่ โอ้ อัตราทดดีประมาณนี้ครับ ก็คือเท่ากับว่าโช้คยุบ หนึ่ง มิล ล้อหลัง สวิง สองจุดเจ็ดสี่ มิลครับ ประมาณนี้ อัตราทดดีเลย ต่อไประบบขับเคลื่อนที่อันนี้พวกนี้ดูด้วยตาได้ครับ ใครไปก้มๆยังไงก็ก็โอเคให้มาเป็น เอ็น เอ็กซ์ Group Set เลย Group Set คือ shifter ตีนผีขาจานเฟืองเลยครับ Group Set แต่เดี๋ยวนี้ก็คือหลายๆหลายๆยี่ห้อให้ Group Set แล้วแหละ ถ้าเป็น เอ็น เอ็กซ์ เนี่ยเพราะ เอ็น เอ็กซ์ เนี่ย ราคา โรงงานไม่ได้สูงมากถ้ามาเน้นประกอบรถระดับราคาราคากลางๆขึ้นไป สองสาม หมื่นมันก็ใช้ เอ็น เอ็กซ์ กันละ เอ็น เอ็กซ์ Group Set นะครับ สิบสอง speed เลย จานหน้า ให้มา สามสิบสี่ ฟันครับตามมาตรฐาน แล้วก็เฟืองหลังก็เป็นเฟือง เอ็น เอ็กซ์ เลยครับ สิบเอ็ด ห้าสิบ นะครับ เฟืองก็เรียงเหมือน เอ็น เอ็กซ์ ทั่วไปครับ เอ็น เอ็กซ์ ทั่วไปเลยเป็น สิบ สิบสาม สิบห้า สิบเจ็ด สิบเก้า ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า ยี่สิบแปด สามสิบสอง สามสิบหก สี่สิบสอง ห้าสิบ ก็เป็น เอ็น เอ็กซ์ แท้ๆนะครับ จานก็เป็นจาน เอ็น เอ็กซ์ ด้วย กะโหลกก็เป็นดับละ อันนี้ข้อเสียอย่างหนึ่งผมไปดูคันจริงที่สาขาบางนานะครับ แฮนด์ให้มาแคบแค่ผมวัดดูแฮนด์ให้มา เจ็ดร้อย มิลได้ ซึ่งรถแนวเนี้ยเดี๋ยวนี้เขาเริ่มที่ เจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ กันแล้วครับ ให้มาน้อยมากผมว่ากำลังดีอยู่ที่ เจ็ดหกศูนย์ ครับ แต่ก็ตามนั้นแฮนด์มันเปลี่ยนได้หลักไม่กี่ร้อย แฮนด์ stem stem สามสิบห้า ก็ทั่วไปครับ เบรกเนี่ยเออเบรกให้มาของให้มาใช้ได้เลยก็คือ อ่าเป็นตัวเริ่มต้นครับ Slam Level ครับ พอใช้ Slam Level เนี่ยแต่ว่ามันเป็น Level T มันเป็นตัวเริ่มต้นสำหรับสำหรับ trail Enduro เอ้ยสำหรับรถ trail มันก็เลยจะได้เป็นหน้า สี่ pot หลัง สอง pot แล้วก็หน้า สี่ pot เนี่ยก็หน้าก็จะได้ disc ดิสเบรกขนาดใหญ่ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิเมตรนะครับ ส่วนหลังก็จะเป็นดิสเล็กหน่อยเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ มิลนะครับ ซื้อมานี้ใส่ หนึ่งร้อยแปด หน้าหลังเลยครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หลังอาจจะไม่พอสำหรับคนที่ขี่เร็วมากนะครับแต่ว่าถ้าคนใช้งานก็เหลือพอ ต่อมาพวกเบาะก็เลยเป็นเบาะแบรนด์ในเครือครับก็คือเบาะ Rockrider คือแบรนด์ของ Decathlon นะครับ ก็ทั่วไปทั่วไป แล้วก็ให้ dropper seat post มาเลยครับ ยี่ห้อไม่มียี่ห้อเป็นประมาณแบรนด์ โอ อี เอ็ม ก็คือสั่ง โอ อี เอ็ม มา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 ใส่เลย ได้ dropper ช่วงยุบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สำหรับรถไซส์ S กับไซส์ M นะครับ ส่วนไซส์ L ตามข้อมูลเขาบอกว่าถ้าเป็นรถไซส์ L เนี่ย จะให้ dropper seat post ยุบ หนึ่งร้อยห้าสิบ มาเลยครับ เออ ก็โอเค โอเค ให้มาใช้ได้เลยครับ ใช้ได้เลย ถึงแม้มันจะไม่ใช่แบรนด์ดังแต่ว่าเอามาคือเอามาใช้งานก่อนใช้ได้ก่อนพังแล้วค่อยเปลี่ยน กับรถราคานี้ก็ถือว่าโอเค มีใช้ครับ ถ้าไม่มีนี่จะลำบากมาก ซึ่งเดี๋ยวนี้รถ trail all mountain เนี่ยถ้าซื้อมาแล้วไม่มี dropper seat เนี่ยขัดใจครับเพราะว่าถ้ามีมันสะดวกกว่ามากๆครับเวลาขี่ใน trail จริงๆนะครับ ล้อให้ล้อมาแบรนด์คุ้นเลย Sunrinkle รุ่น Duroc ผมไม่รู้อ่านถูกไหมนะ เอาไปดูภาพประกอบแล้วกันครับ แต่ว่ามันขี้โกงแล้วนึงก็คือมันจะเขียนว่ารุ่น Duroc สามสิบ ก็คือความกว้าง สามสิบ จริงๆแล้ว สามสิบ เนี่ยเป็นความกว้างด้านนอกครับ ผมไปอ่านสเปคมาแล้ว มันเป็น Duroc สามสิบ รุ่น สามสิบ แต่ สามสิบ คือความกว้างด้านนอกของขอบนะครับ ด้านในก็น่าจะประมาณผมตีว่า ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิลครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ รองรับ tubeless เรียบร้อยแล้ว ก็ให้มาของดีแล้วครับของดีเลย ดุมล้อ อ๋อ นี่เลย เป็นล้อชุด Sunrinkle เลยครับ ทั้งดุมทั้งทั้งล้อเป็น Sunrinkle เป็นล้อชุดมาเลยครับ โอ้ให้ของใช้ได้เลยให้ของใช้ได้เลย รองรับ tubeless แล้วครับ แต่ว่าขอบมันรองรับ tubeless ก็จริง แต่ว่าเอามาต้องติดเทปนะ เพราะว่าเดิมๆใส่ยางในมาให้ ถ้าเรามาทำก็ต้องมาติดเทปติดจุ๊บเลยเองนะครับ ยางที่ได้เป็น Maxxis High Roller รุ่นดีด้วยรุ่นดีมาด้วยรุ่นที่แบบว่ารู้สึกจะรองรับ tubeless นะครับ จะเป็นยางที่ได้จะเป็น Maxxis High Roller สองจุดสาม ยี่สิบเก้าคูณสองจุดสาม นะครับ เอ็กโซ ที อาร์ คือรองรับ tubeless มาเลย เพียงแต่เขาใส่ยางในมาให้ เพราะนั้นเราเอามาเรามาแปลง tubeless ได้โดยโดยที่ไม่ต้องซื้อยางนอกครับ แค่ติดเทปแล้วก็ทำใส่จุ๊บนะครับ ใส่น้ำยาจบเลย ให้ของใช้ได้เลย มีอย่างอื่นอีกไหม เดี๋ยวเขาดูบันไดก็บันไดในแบรนด์ของเขาว่าบันไดพอใช้ได้เป็นพลาสติกบ้องๆหน่อย เอามาใช้ก่อน เอามาขี่ก่อน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ น้ำหนักน้ำหนักเนี่ย ต้องไปชั่งจริงดูว่าผมไม่ได้จับคันจริงเพราะว่าเขามีอยู่คันเดียวจะไปลองขี่ก็เดี๋ยวของของเสียหายเพราะเขาไม่ได้มีรถสำหรับไว้ลองนะฮะ ก็เลยบอกไม่ได้ว่า feeling การขี่อะไรเป็นยังไงแต่ดูจาก อัตราทดของโช้คเนี่ยใช้ได้ช่วงยุบพอใช้งานเลยอะไรที่ได้ก็กับเงินราคานี้นะผมว่าคุ้มค่าเลยคุ้มค่าเลยแล้วก็เป็นเฟรมอลูมิเนียม พอเป็นเฟรมอลูมิเนียมเนี่ยเราไม่ต้องซีเรียสมากเรื่อง เรื่องแหล่งที่มาซึ่งน่าจะทำจากจีนนี่แหละแต่ว่า พอเป็นอลูเนี่ย มันไม่ต้องห่วงมากเรื่องการ lay up ถ้าเป็นคาร์บอนเนี่ยเราจะห่วงเพราะว่า บางทีการ lay up ด้านในเราไม่สามารถรู้ได้ว่าเขา lay up ดีไหมแข็งแรงไหมขี่พอเป็นรถ all mountain ที่ต้องรับแรงกระแทกสูงๆเนี่ยเลยกลัว กลัวรถ full sus ในแบรนด์ที่เรา ไม่คุ้นนะครับแต่ถ้าตัวเนี้ยพอเป็นอลูมิเนียมเนี่ยแบรนด์อะไรก็ได้แบรนด์จงแบรนด์จีนก็ทนได้หมดทนเหมือนกันหมดครับเพียงแต่ว่าการดีไซน์อ่า geometry อะไรก็ต่างหน่อยแต่ตัวนี้ดูคร่าวๆก็เป็น geometry ยุคใหม่ละคอแหงนแหงนท่อบนยาวๆก็ใช้ได้เป็นยุคใหม่แล้วเป็นทันสมัยแล้วอ่า geometry นะครับ น้ำหนักที่ผมมีข้อมูลนะ ไม่รวมบันได อยู่แถวๆสิบสี่โลครึ่งก็ตีเลยว่าสมมุติว่าไม่รวมบันไดตีว่าไซส์ L นะไซส์ L ตีว่าหนักสิบสี่โล ครึ่งบวกลบใส่บันไดไปคู่หนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย กรัมก็ประมาณเกือบเกือบสิบห้าโลครับสิบสี่ปลายรวมบันไดสิบสี่โลปลายปลายรวมบันไดนะครับก็ถือว่าใช้ได้กับราคานี้นะครับ ก็เอามาฝากกันประมาณนี้ครับหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยไปดูของของจริงด้วย ให้เป็น preview เป็นข้อมูลค่อนข้างละเอียดซึ่งผมกล้าพูดแล้วว่าผมให้ข้อมูลละเอียดกว่าพนักงานในร้านอีกก็ใครดูไปดูที่ร้านแล้วแบบงงๆถามพนักงานเขาอาจจะตอบได้ระดับหนึ่งครับเพราะเขาเน้นเน้นสาย cross country อะพอเป็นแนวแนวแบบนี้ผมจะถนัดมากกว่าผมไปดูจ้องอยู่นานเลยเป็นชั่วโมงเลยก็ได้ข้อมูลมาฝากกันประมาณนี้ ไม่ได้เชียร์ว่ามันดีหรือไม่ดีหรือต้องซื้อหรือไม่ซื้อหรือถูกหรือแพงนะครับแต่ว่าใครกำงบใครอยากเล่นจักรยาน full sus ที่คุ้มค่าแล้วงบก็พอไหวก็ตัวนี้ก็คุ้มค่าอีกตัวหนึ่งครับในอย่างบางทีเนี่ย เรามองหารถแล้วพอเจอแบรนด์ดังๆมากๆราคามันก็จะทะลุเลย ซึ่งถ้ามีงบก็ไปแบรนด์ดังก็โอเคครับอันนั้นก็มีการการันตีมีประสบการณ์ที่ยาวนานของผู้ผลิตนะครับแต่ว่าถ้าใครแบบ เริ่มต้นคันแรก แล้วอยากได้อะไรที่คุ้มค่าใช้ได้ผมดูแล้วตัวนี้ ดูด้วยตานะครับใช้ได้เลยทั้งองศาทั้งมิติทั้งอะไรแต่ว่าความแข็งแรงทนทานเนี่ยต้องระยะยาวแต่ดูจากอะไรที่ให้เป็นอะไรมาตรฐานแบรนด์ของโลกครับก็คืออะไร แบรนด์มาตรฐานของโลกเลยไม่ใช่เป็นแบรนด์ยัดไส้แบรนด์จีนอะไรมาก็คือเป็นแบรนด์หลักหมดเลยเป็นแบรนด์หลักๆของโลกก็ระดับผมว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งครับแค่ยี่ห้อที่เราไม่คุ้นแต่อย่างน้อยๆมันก็เป็นจุดเริ่มต้นให้เพื่อนๆได้ครับว่า รถระดับเนี้ยผมดูแล้วขี่ได้เลยอัตราทดโช้คก็ดี เฟรมยิ่งเป็นเฟรมอลูด้วยเฟรมอลูเนี่ย ถึงแม้มันจะหนักกว่าคาร์บอนแต่ เราไว้ใจได้ครับเพราะเฟรมอลูเขาเรียกอะไรมันไม่ต้องใช้ความละเมียดละไมในการ lay up แผ่นคาร์บอนมากครับ เพราะเพราะว่า hydroform มาแล้วเชื่อมโรงงานเลยมันก็เลยเป็นอะไรที่ควบคุมคุณภาพง่ายกว่าเชื่อมือง่ายกว่าแต่หนักกว่านะครับส่วนคาร์บอนเนี่ย ถ้าเป็นแบรนด์ทางเลือกแปลกๆส่วนใหญ่ที่เจอก็เขาจะหนาไว้ก่อนซึ่งมาคาร์บอนบางแบรนด์ก็หนักใกล้ๆอลูท็อปเลยอันนี้ แล้วแต่ความชอบนะครับมันก็ไม่ได้แย่ครับแต่ว่าตัวนี้พูดถึงตัวนี้ก่อนโฟกัสตัวนี้ใช้ได้เลยในงบนี้ราคา สี่หมื่น นะครับที่ตั้งไว้ที่ ดีแคทลอนก็ราคานี้แหละซึ่งมันก็เป็นทางเลือกถ้าใครงบประมาณนี้แล้วซื้อไปขี่ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าด้วยได้ระบบ boost เป็นระบบ ยุคใหม่เป็นแกนสอดแล้วโช้คหน้ายุบหนึ่งร้อยห้าสิบได้ล็อกช็อคมาเลย ใช้ได้ล้อ ยางอะไรก็ให้แบรนด์ชั้นนำมาหมดเลยคือใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยก็เอามาฝากมันนี้ซื้อไม่ซื้อแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ